อ่ะอีกจะเรียกว่าอีกหนึ่งหนุ่มก็ไม่ได้ นี่ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มได้ไหมเพราะเขากลุ่มเดียวกันนะคะทุกคนค่ะสำหรับนักแสดงสุดฮอตจากซีรีส์วายค่ะ KinnPorsche The Series นะคะ อย่าง 3 หนุ่มคนนี้ค่ะ น้องไบเบิลน้องบิวแล้วก็น้องเล็กสุดของแก๊งอนุบาลมาเฟียอย่างน้องบาร์โค้ดค่ะ ทั้ง 3 คนค่ะทุกคนค่ะ ล่าสุดเนี่ยเขาได้ควงกันไป 3-4 พี่น้อง นะคะ ไปออกงาน TikTok Awards Thailand 2022 ด้วยกันค่ะ โดยคู่จิ้นอย่างน้องไบเบิลแล้วก็น้องบิวเนี่ยเขาได้มาร่วมเป็นผู้ประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัล ส่วนคนน้องเนี่ยนะคะเขามีชื่อเข้าชิงสาขา Rising Star of the Year แล้วก็สุดท้าย เขาก็ได้รับรางวัลไปครับผม เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็งานนี้เนี่ยแอดมินของเรา <laughs> นะคะคุณแต้วนะคะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ แล้วก็ครีเอทีฟของเราคุณเตยขออนุญาตเอ่ยชื่ออีกเช่นกัน <laughs> นะคะ ได้ไปงานด้วยทุกคนค่ะโหน้องทั้งคู่นะ ไปตั้งใจทำงานกันอย่างขมักเขม้น <laughs> ถือกล้องด้วยกรีดด้วยในใจ <laughs> นี่น่ารักมากทุกคนค่ะบอกเลยนะคะอ่ะแน่นอนว่าได้เจอแก๊งนี้นะคะ ออกงานอีเวนต์ทั้งทีค่ะ แฟนคลับเขาก็ไปรอกันแน่นอยู่แล้วนะคะอ่ะเจอกองทัพแฟนคลับเยอะแยะมากมายขนาดนี้จะรู้สึกยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเป็นงานแรกที่เราออกแบบว่าเป็น พิธีกรหรือว่าเสนอรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็หวังว่า
ใช่
จะไม่พูดอะไรผิด <laughs> ครับผม
<laughs> สำหรับตัวบิวก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกับไบเบิลครับพวกเราก็ยินดีอย่างมากที่ได้มาร่วมงาน ในวันนี้เนี่ยเราก็มาเป็นกำลังใจให้น้องบาร์โค้ดด้วย
โอ้ยขอบคุณแฟนๆก่อนเลยที่เขาโหวตให้เราก็คือรู้สึกขอบคุณมากจริงๆ เพราะว่าแบบผมดูใน Twitter แล้วรู้สึก ประทับใจมากๆ แบบไม่เคยคิดว่าแบบจะมีใครทำอะไรให้เราแบบนี้มาก่อน
ก็รู้สึกว่า ทางแฟนๆนะต้อนรับเราอย่างดีครับผม เราก็รู้สึก ผมรู้สึกปลื้มปิติมากเลยที่เขาบอกว่าเชียร์เราอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้เป็นงาน แรกๆเนาะกับงานแรกเลยที่บอกว่าถูกเชิญ
ใช่
ก็หวังว่าจะได้แบบว่าเป็นส่วนร่วมอีกในอนาคตครับผม
ตัวผมนะ ก็ไม่ได้ออกงานอีเวนต์มาค่อนข้างนานก็เลยรู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็แบบ ได้ยินเสียงของแฟนคลับเนี่ยต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็ ยินดีอย่างมากเลยครับที่มาได้ร่วมงานแล้วก็เจอทุกๆคนครับ
ก็ทุกๆครั้งที่ผมได้เจอแฟนๆนะครับ ก็รู้สึก ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ขอบคุณเขาจริง ๆ ที่แบบ คือบางคนก็อาจจะมาแบบจาก ที่ไกลๆ บางคนอาจจะมาจากต่างประเทศเลยด้วยซ้ำขอบคุณมากจริง ๆ ครับ แบบเขารักเรามาก ซึ่งพวกผม พี่ทั้งสองคนก็รักเขาเช่นกันนะครับ
ขอบคุณมากสำหรับแฟนๆที่มาในคืนนี้นะครับผมขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับแล้วสำหรับคนที่ดูผ่านช่องทางอะไรก็ได้นะครับผมก็รอติดตามนะครับผม KinnPorsche The Series World Tour 2022 นะครับผมได้ติดตามพวกเราหรือว่าข่าวสารใดๆนะครับที่ Be On Cloud Official นะครับทุกช่องทางครับผมไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆครับผม
TikTok
ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็พี่ๆสื่อด้วยที่มางานในวันนี้นะฮะแล้วก็ แฟนๆชาว มาเฟียทั้งหลายนะก็สามารถแบบถ่ายคลิปสนุกๆมาลง TikTok ได้ให้พวกเราแบบได้รับชมได้แบบได้เห็นกันเลยก็ยังรอดูคลิปจากทุกคนอยู่นะครับ ก็ มอบความสุขให้กันนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับ
ไงน่ารักสดใส นะคะทุกคนค่ะ <laughs> ยังไง <laughs> เอาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะน้องๆค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> โอ้ยแอดมินบอกว่าหนูชอบเขาทุกคนโอ้ น้องๆก็มาออกงานกันค่ะแล้วเขาบอกเขาตื่นเต้นมากนะแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะที่แบบโหมาจากแดนไกลก็มาแดนใกล้ก็มาที่สำคัญนะเสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่นี้ที่ทุกคนได้ยินกันเป็นเสียงกรี๊ดที่มีให้กับน้องทั้ง3คนนะจ๊ะ
ครับ อืม
ดังมากนะคะแล้วก็คลิปที่โหแอดมินเราได้ถ่ายมาค่ะทุกคนแฟนๆน้องเยอะมากจริงๆโหส่งพลังความรักให้กันแบบรัวๆเลยทีเดียวนะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับน้องบาร์โค้ดได้รับรางวัลคนนี้เขาดาว TikTok อยู่แล้วป้า ก็ต้องได้รางวัลอะไรกลับบ้านไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะคะผมแล้วก็มีคลิปน่ารักน่ารักมาให้พี่ๆได้เอามาใช้มั่ง <laughs> ได้เอามารายงานข่าวหน่อย นะคะก็รอติดตามผลงานครับผม